ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับนี่นำสถานตรวจเช็คซ่อม สัญญาณกล่อง receiver ดาวเทียมนะครับของแกมมี่นะครับมีปัญหาไม่มีสัญญาณ ตัวนี้นะ โอเคไม่มีสัญญาณ ตัวนี้เวลากด info ก็ได้นะฮะตอนนี้ กด info ดูช่องนี้ ช้อปปิ้งนะครับดูสัญญาณ 3760 แนวฮอ simulate 30,000 นะครับ ไม่มีสัญญาณหรืออีกอย่างหนึ่งก็ กดเข้าเมนูนะครับ วิธีการติดตั้ง แล้วก็เลือกตั้งค่าดาวเทียมนะครับแล้วกดโอเค ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ใช้เป็นระบบไทโคม5นะครับ C band นะครับ LNB ก็ นี่นะ5150นะครับ สัญญาณประมาณนี้ เมื่อกี้ก็มีตรวจเช็คแล้วนะครับมี วัดแรงฟงแรงไฟตอนนี้ออกนะ18 โวลต์จ่ายไปที่หัว LNB ด้านบนแล้ว ก็เลยไปเบิก หัว LNB มานะครับหัวใหม่ เดี๋ยวจะไปติดตั้งด้านบนนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านบนอีกทีนึง โอเค อันนี้ก็ปีนมาที่สูงหน่อยนะครับต้องระวังตามดาวเทียม ปีนขึ้นมานี่ โอเคตัวนี้ใช้เป็น2หัวอยู่แต่นี่ หัวนี่ไม่ได้ใช้นะหัว UPC รุ่นเก่าเนี่ยนะ หัวทูนั่นแหละ ตัวนี้คงต้องถอดออก ต้องดูกันว่าต้องปรับอะไรหรือเปล่านะครับแต่ดูแล้วจานก็ แข็งแรงนะครับ ไม่ผุไม่อะไร ตัวนี้ก็คงจะหมุนตรงนี้ออกเลยนะ F-tie ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตัว selector เนี่ยนะ เมื่อกี้ก็มาเช็คไฟตรงนี้แล้วครับมี18โวลต์นะครับ ก่อนหน้านี้ ตรงนี้ก็240ผ่าตรงนี้นะฮะ ตรงกับน็อตนะครับ ขายออก ดูหัวใหม่7 นาฬิกานะครับ4 แบน 0ไปที่7 นาฬิกานะครับบอก ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็น Idea Z นะครับ ต้องใส่ให้ถูกนะค่าหัวก็ค่านี้นะครับ บางรุ่นต้องเปลี่ยนฝาครอบใหม่นะ ดูก่อน ใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ ถ้าไม่ได้ต้องเปลี่ยนเพจด้วยนะครับ โอเคนี่สวมไม่ได้นะต้องเปลี่ยนเพจใหม่ตัวนี้ใหม่ด้วยนะ โอเค ต้องเปลี่ยนเพจใหม่ ศูนย์ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเพจกันนะฮะไม่สะดวกมือเดียว ต้องเปลี่ยนเพจใหม่ด้วยใส่ไม่ได้นะ โอเค ขันหัวนะฮะตอนนี้เลื่อนลงไปที่40นะครับ ลงมาประมาณนิ้วหนึ่งนะครับโอเค ศูนย์ก็หัน ตรงกับก้านฟีดนะครับประมาณ7 นาฬิกา โอเคใส่ เอสไทเข้าไปนะ ตัวรีเซ็กไม่ใช้แล้วก็ออกนะครับ โอเคตัวนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าดูสัญญาณให้ทีเดี๋ยวคุยทางไลน์ดูนะครับ ไม่งั้นต้องเอาเครื่องเทสมา ตัวนี้ออก จะได้ไม่เกะกะนะครับ โอเค เดี๋ยวดูสัญญาณก่อนนะฮะถ้าโอเคก็ เดี๋ยวค่อยครอบหมวกอีกที โอเคครับสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนสายใหม่ด้วยนะครับ วัดไฟใช้ได้นะฮะใส่หัวใหม่ที่เป็นหัว 5G แล้วใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง เปลี่ยนสายเส้นใหม่ครับ เอาสาย PSI ใส่เข้าไปนะครับ ไปดูสัญญาณข้างล่าง วัดไฟมีไฟนะ18 โวลต์มีตรงนี้ แต่เวลาต่อแล้วเมื่อพอมีโหลดแล้วไฟน่าจะตกนะครับ ไฟใช้ไม่ได้ นี่นะครับ ตัวนี้เขาลูกค้าใช้มาประมาณ10 ปีนะครับ10 ปีแล้ว10 ปีได้ โอเคครับสุดท้ายต้องเชื่อ เครื่องไอเดียนะครับมาตั้งสัญญาณ มีสัญญาณแล้วนะครับแอมมี่อยู่นู่น ก็ต้องเดินสายใหม่ ถ่ายเขาดูอาการปรับช่างนะครับ <laughs> วัดไฟมีแต่ว่าใช้ไม่ได้
ทุกที่
ดีเนาะ
หน้าจอมือถือเนี่ยโอ้โหคือเล่นเกมกันกลางคืนต้องสว่างมากคือมันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดริ้วรอยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ทั้งวันค่ะ ใช่
ซึ่งอยากจะบอกว่า ปัญหาแบบนี้ค่ะอย่ามองข้ามอยากให้เริ่มดูแลอยากให้ใส่ใจ
อันนี้อยู่ที่
ค่ะ
อย่างตัวสายเองเนี่ย
หน้าจอภาพโลกนะ
ถือว่ารู้ตัวช้าแต่โชคดีที่เจอตัวดีว่าไฮยาอันนี้คือรักษาสายได้แบบ
ค่ะ
มีแต่เสียงภาพไม่ขึ้น
ดีเลยนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้คุณสายขาดก็ไม่ต้องห่วงไม่มีปัญหาคุณสามารถใช้ดีว่าไฮยาได้เลยแต่ถ้าคนที่มีปัญหาเนี่ยคุณผู้ชมไปดูค่ะเรามีรีวิวผู้ใช้
น่าจะค่าจอสูงเกินไปนะครับตัวนี้ ลองเปลี่ยนช่องดู
ครับกับกล่องเพลงสวยๆที่มาพร้อมกับเพลงเพราะๆมากมายนะฮะจะฟังเองก็ได้
โอเคต้องเปลี่ยนช่องกัน โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับยังไงก็กดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เป็นกำลังใจใช่ไหมในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับก็ลองดูนะครับเผื่อเจออาการ วัดไฟที่สายไปสายมีนะครับเวลาใส่ไปแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็ลองดู